สวัสดีครับ ช่องวิถีมานะนะครับผม วันนี้ ผมพามาชมต้นสักนะครับผมสักทองที่ผมได้ปลูกเอาไว้ ตอนนี้ปลูกอ่า เป็นบนคันนานะครับ อันนี้นาข้าวนะครับ ปีนี้ก็จะรกหน่อยนะครับผมหญ้าค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรา ประสบปัญหาเรื่องแล้งนะครับผม เอลนิโญนะครับ น่าจะโดนกันทั่วไป ถามว่าต้นสักโตได้ไหมครับ โตดีไหม วันนี้เข้าปีที่สี่นะครับ ผมเพาะเอ่อผมปลูกนะครับ ซื้อต้นกล้ามาประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ลงปลูก ก็จะมีต้นที่ โตใช้ได้นะครับ แล้วบางต้นนะครับก็ สูงแค่เข่า อาจจะเกิดจากปัจจัย หลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่งฟื้นนะครับ ฟื้นปลายฤดูฝน ช่วงก่อนหน้านี้แล้งมาก ต้นก็จะเหี่ยวกับใบเหี่ยวกับทุกวันนะครับ อันนี้ผมปลูกประมาณ ระยะประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ นะครับ ก็คือ ก็คิดไว้นะครับว่าถ้าต้นไหนตายเราก็ ตัดไปใช้งานนะครับ ต้นไหนโตเราก็ปล่อยไป ชุดนี้ก็มีประมาณสัก สี่สิบต้นนะครับ นี่ครับพาไปชม สำหรับท่านที่คิดว่าจะปลูก ไม้สักนะครับ บนคันนา ทดลองดูได้นะครับ ผมทดลองมา สามสี่ ปีแล้วนะครับ เนี่ยครับต้นนี้ยังเล็กนะครับเนี่ย ได้ประมาณสักแปดสิบเซนอยู่เลยนะครับ อาจจะต้อง เพราะเขาตายไปช่วงแล้งนะครับ เนี่ยยอดเขาตายแล้วก็มียอดใหม่เพิ่งขึ้นมา นี่ครับ ครับ ข้อดีของการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกแล้วเราก็ ดูแลน้อยหน่อยนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาโตไปตามธรรมชาติ ที่เหลือเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้เพิ่งมา ตัดหญ้านะครับ แปลงของผมค่อนข้างจะเป็นแปลงที่มีหญ้าขนเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้วิธีการตัด แล้วก็จะเอาคาดมาลากถมโคนต้นนะครับ นี่ครับ ให้ดู แปลงต้นสักนะครับ ไม่ใช่แปลงนะครับ คันนาที่ปลูกต้นสักนะครับ ประมาณสักอันนี้ปีที่สี่แล้วนะครับ โตบ้างไม่โตบ้างนะครับ นี่เป็นพื้นที่ดิน ดินทรายนะครับ ดินทรายดินดานเลยนะครับ อินทรีย์วัตถุในดินค่อนข้างน้อยมาก สังเกตจากข้าวเรานะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะมาแต่งกิ่งออกนะครับ เดี๋ยวก็จะเลือกไว้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ต้องมาแต่งออกนะครับ ก็จะเหลือไว้ต้นเดียวไว้จะต้นนี้ไว้นะครับ จริงๆคอนเซปต์หรือหลักการที่เอาไว้ก็คือ กิ่งเล็กไปกิ่งใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาเลือกกันอีกที ถามว่าทำช่วงไหนดีนะครับ เอ่อ ปกติ ก็ส่วนมากเขาจะทำกันช่วงหนาวนะครับ เพราะว่าต้นไม้มันสลัดใบทิ้งแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะทำตามเวลาที่เราสะดวกนะครับ ตามที่เราว่าง เพราะว่าเรามีงานหลายอย่างนะครับ เราก็จะเอาตามที่เราสะดวก เนี่ยครับ อันนี้ต้นสักนะครับผม ลองหามาปลูกกันดูนะครับ ปลูกหลายๆชนิดนะครับ ฝั่งนี้เป็นไม้แดงนะครับ นี่ไม้แดง ไม้แดงนี่เข้า เข้าปีที่สองนะครับ ได้แค่นี้ ก็มีต้นที่โตดีอยู่นะครับ อันนี้ผมเพาะเมล็ดเองนะครับ ซื้อเมล็ดเข้ามาแล้วก็มาเพาะ เพิ่งได้เอามาลงมาปลูกสักปีที่แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับไม้แดง อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ อันนี้ค่อนข้างแคบหน่อยนะครับ แต่ว่าเรามีทางข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เน้นความสะดวกในการทำงานนะครับ แปลงก็จะมีทางรถวิ่งได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราแรงงานเราน้อยนะครับ เราทุนเราน้อยเราต้องคิดวิธีที่จะอำนวยความสะดวกให้เรามากที่สุดนะครับ ให้เราทำงานได้ง่าย อันนี้ผมเอาเอ่อต้นขี้เหล็กนะครับ มาแซมระหว่างต้นสักนะครับ ทดลองดูครับสี่ต้น ก็โตดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งออกนะครับ จะปล่อยไว้สูงหรือว่าจะแต่งไว้กินยอดก็ได้นะครับ ขี้เหล็ก ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ช่องวิถีมานะ ฝากกดติดตามให้ด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ช่องวิถีมานะ ขอบคุณมากครับผม